สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ชาวราศีมีนวันที่จะเป็นการแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดวันที่ได้ในช่อง description ด้านล่างคำอธิบายใต้คลิปนั่นเองนะคะ ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลยนะคะ พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะ ก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ เรามาดูพลังงานภาพรวมของชาวราศีมีนหรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีมีนนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันนะ สัญญาณชาวราศีมีนสวยมากเลยนะ อะไรที่คุณรอคอยอยู่เหมือนการรอคอยจะสิ้นสุดลงนะคะ จะมีคำตอบที่แฮปปี้สดใสมากๆเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องของการสร้างครอบครัวที่อบอุ่นก็ได้นะคะ เป็นข่าวดีเรื่องของการสร้างครอบครัวหรือว่าการได้ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวจะดีมากนะ จะดึงดูดความสำเร็จเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะ บอกว่าอะไรที่คุณเคยเจอมาที่มันไม่ work นะคะ เหมือนประมาณว่าเคลียร์ทุกอย่างแล้วก็มีการฟื้นคืนเริ่มต้นใหม่นะคะ สัญญาณออกมาสวยมากๆเลยนะ ดึงดูดเรื่องราวของครอบครัว ความรักที่มีความสมบูรณ์แบบของครอบครัวนะคะ อาจจะครบพ่อแม่ลูก หรือว่าได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันแบบแฮปปี้สดใสมากๆนะคะเป็นสัญญาณที่สวยมากเลยนะคะสำหรับชาวราศีมีน อะไรที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สิ่งนั้นจะสำเร็จ สัญญาณในอนาคตสวยมากนะคะ เป็นพลังของครอบครัวอบอุ่นนะคะ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่มีข่าวดีเรื่องของบุตรนะคะ มีข่าวดีเรื่องของการแต่งงานอะไรประมาณนี้นะคะ คือชีวิตจะแฮปปี้สดใสมากๆเลยนะ ว้าวมากนะ ผู้อ่านขอดูพลังงานของชาวราศีมีนในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สัญญาณการรอคอยรอจังหวะเวลาอะไรบางอย่างปรากฏขึ้นนะ เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ย เหมือนคุณจะต้องมีการเลือกปรากฏขึ้นด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอให้เลือกด้วยหัวใจนะคะ เหมือนมีคนมากกว่าหนึ่งคนเข้ามาในชีวิตคุณอะไรประมาณนั้นเลยนะแล้วตัวคุณต้องเลือกคนที่ใช่คนที่คุณรักนะคะ มีสัญญาณออกมาบอกว่าความรักความผูกพันของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนใจยากมาก เหมือนเวลาคุณรักใครคุณก็จะรักจริงอย่างเงี้ย ดังนั้นในการเลือกเนี่ยจะต้องพิจารณาร่วมกับอะไรคือทิศทางที่คุณตั้งใจไว้นะ ประมาณนั้นเลยนะคะ ขอใช้เวลากับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ กับอีกสัญญาณหนึ่งนะ เป็นสัญญาณของการตัดสินใจเรื่องของเส้นทางชีวิตนะ เหมือนมีเส้นทางชีวิตที่ถ้าคุณมีการตัดสินใจแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางไปจากเดิมอะไรประมาณนี้ คุณกำลังรอคอยจังหวะเวลาแล้วก็กำลังคิดทบทวน คิดตัดสินใจอยู่ แต่ผู้อ่านเห็นว่าทิศทางที่คุณเลือกน่าจะเป็นทิศทางที่คุณมั่นใจ หรือว่าคนที่คุณเลือกเนี่ย คุณก็น่าจะมั่นใจกับคนคนนั้นนะคะ ว้าว ทีนี้ผู้อ่านขอดูพลังงานของคนคนนั้น คนในความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนนะคะ เขามีสัญญาณการเดินทางปรากฏขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการตัดสินใจการรอคอยจังหวะเวลาการเดินทางอยู่ด้วยก็ได้ กับอีกสัญญาณหนึ่งคือเป็นลักษณะของการปรับเปลี่ยนรูปแบบชีวิตไปสู่ทิศทางที่ work มากขึ้นดีงามมากขึ้นนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ตัวเขาเองอาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ รูปแบบใหม่ๆในชีวิตนะคะ ตัวเขาเองก็ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ เหมือนมีคนมามอบถ้วยความรักให้เขาด้วย แต่ตัวเขาอะเหมือนจะรอคอยคุณอยู่นะ เหมือนคุณทั้งคู่เนี่ยมีสัญญาณการรอคอยรอจังหวะเวลานะคะ ผู้อ่านขอดูสถานการณ์ของชาวราศีมีนแล้วก็ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะ สัญญาณการรอคอยปรากฏขึ้นยังมีอยู่นะคะ ที่สำคัญนะคะ เหมือนความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย ชาวราศีมีนกับคู่เนี่ยจะมีความตั้งใจมุ่งมั่นมากขึ้น แล้วก็มีทิศทางที่อยากจะลุย อยากจะทำให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นสัญญาณเป็นสัญญาณพลังงานบวกของการเริ่มต้น หรือว่าเรื่องของการที่จะปรับเปลี่ยน inner ปรับสมดุลให้มันมีความเย็นเข้ามา ความเย็นหมายความว่าจะเริ่มมีสติ มีการใช้ความรอบคอบนะคะ แล้วก็มีการใช้พลังงานบวกในการพูดคุยเจรจาสื่อสารปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นนะ หัวใจจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจดีงามทั้งคู่เลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ผู้อ่านขอดูพลังสัญญาณในอนาคตนะคะ ว้าวมาก พลังเนื้อคู่ปรากฏ เป็นเนื้อคู่คู่รักนะคะ ที่จะจับมือจูงมือกันเดินไปในชีวิตคู่ในชีวิตรักนะคะ สัญญาณมี2รูปแบบนะคะ ของชาวราศีมีนนะ อาจจะเป็นได้ทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สำหรับคนเก่านะคะ มีสัญญาณของการกลับมาคืนดีกัน การเหมือนคืนดีหรือว่าการปรับความเข้าใจนะคะ สำหรับคนรักใหม่นะ ก็เหมือนเป็นคนรักที่มีแผนในอนาคตร่วมกัน แล้วก็กำลังรอคอยจังหวะเวลา ที่จะทำให้สิ่งนั้นประสบความสำเร็จนะคะ ทิศทางของชาวราศีมีนนะคะ เหมือนกับว่าคนที่คุณเลือกเนี่ยก็คือคนที่ใช่คนที่เป็นเนื้อคู่ของคุณนั่นเองนะ พลังงานบุญขึ้นมาเด่นมาก พลังงานบุญจะหนุนนำให้คุณเลือกคนที่ถูกต้องคนที่ใช่ ว้าวเลย มีสัญญาณว่าคนคนนั้นกับคุณนะคะ จะสนับสนุนดูแลช่วยเหลือกันทั้งเรื่องของชีวิตหน้าที่การงานความมั่นคงเลยนะ คือจะคอยดูแลซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ เป็นพลังความรักที่สวยงามอบอุ่นมากๆนะ ผู้อ่านถาม Romance Angel นะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ สัญญาณการรอคอยรอจังหวะเวลาในการแต่งงานนะ ทีนี้ชาวราศีมีนคนไหนจะมีข่าวดีเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีด้วยล่วงหน้าเลยนะคะ มีสัญญาณว่าคุ้มค่าที่จะรอคอยจังหวะเวลาของความรัก จังหวะเวลาการแต่งงาน หรือว่าสิ่งดีๆที่จะเข้ามา ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จะเข้ามาในชีวิตคุณตามจังหวะเวลาที่ถูกต้องและเหมาะสมนะคะ งานสวยมากนะ ที่สำคัญนะคะ Angel บอกว่าอยากให้คุณ trust นะ นั่นหมายถึงมีความเชื่อใจนะคะ เชื่อมั่นและไว้วางใจในความรักความสัมพันธ์นะ สิ่งนี้จะดึงดูดความสำเร็จนะคะ มีศรัทธาในความรักนะ และที่สำคัญขอให้คุณแสดงออกถึงความหวานแหววนะคะ เฟลิร์ตก็คือมีการจีบกัน มีรูปแบบของการพูดคุยที่หวานแหววกุ๊กกิ๊กอะไรประมาณนี้นะคะ หวานๆนะ แล้วจะทำให้ชีวิตคู่ชีวิตรักมีความมั่นคงนะ อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนโสดชาวราศีมีนนะคะ ถ้ายังไม่ได้พบเจอใครเนี่ยก็มีสัญญาณว่าคุณต้องเปิดใจนะคะ พูดคุย flirt ก็คือมีการพูดคุยหวานแหววนะคะ มีการเปิดใจให้ตัวเองได้รู้จักกับคนมากขึ้น เชื่อใจว่าจะมีคนคนนั้นความรักที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นจะมีแรงดึงดูดคู่คนที่เขาอยากจะแต่งงานกับคุณนะคะ อยากใช้ชีวิตคู่กับคุณเข้ามานั่นเองนะ อาจจะรอคอยจังหวะเวลานิดนึงนะคะ แต่คุ้มค่าที่จะรอคอยมากๆเลยนะ สัญญาณสวยงามมาก ผู้อ่านถามจักระซึ่งเป็นไพ่พลังงานนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนบ้างนะ สัญญาณออกมาบอกว่า ชาวราศีมีนบางคนนะคะ ที่ได้ดูแลครอบครัวนะ ดูแลคนใกล้ตัว ดูแลพ่อแม่ หรือว่าดูแลคนที่คุณรักเนี่ย สิ่งนี้จะเป็นการสร้างพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณนะคะ พลังงานเด่นมากเลย ขอให้ทำทุกอย่างด้วยความรักความเต็มใจนะคะ ทำเต็มที่นะ แล้วจะดึงดูดความสำเร็จเข้ามา ที่สำคัญอยากให้คุณเหมือนอยากให้คุณทำทุกอย่างด้วยความสนุกสนานอะไรที่สนุกนะคะ มองในมุมที่สนุกสนานแฮปปี้สดใสนะคะ สิ่งนั้นจะเป็นเสน่ห์ของตัวคุณนะ ชาวราศีมีน พลังงานของจักระออกมาบอกว่าอาจจะมีอิทธิพลของครอบครัว หรือว่าคนรอบข้างนะคะ ที่มีผลต่อความคิด ต่อการตัดสินใจของคุณในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะ จักระออกมาบอกว่าอยากให้คุณมั่นใจในตัวเอง ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็ไม่ทำให้ใครเดือดร้อนนะ ก็ขอให้คุณมั่นใจและทำสิ่งนั้นอย่างเต็มที่นะคะ ที่สำคัญคุณจะมีพลังวิเศษในการส่งต่อพลังงานบวกให้ผู้คนนะ นี่ก็เป็นพลังงานบุญที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ พูดจาเจรจาที่เป็นลักษณะของพลังงานบวกนะคะ ส่งต่อให้ผู้คนเนี่ยจะดีมากเลยนะ ทีนี้ผู้อ่านถาม Oracle ซึ่งเป็นเป้าหมายแห่งชีวิตนะคะ อยากจะบอกอะไรชาวราศีมีนบ้างนะคะ สัญญาณ support สวยมากเลย เป็นสัญญาณการปกป้องดูแลคุ้มครอง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ จากจักรวาลเทวดานางฟ้านั่นเองนะ ถ้าเกิดชาวราศีมีนคนไหนนะคะ ที่ชอบทำบุญ เพราะว่ามีพลังงานบุญปรากฏนะคะ พลังงานบุญนั้นจะหนุนนำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เหมือนจะเป็นพลังที่จะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณด้วยนะ สัญญาณสวยมากนะคะ และ Oracle ยังออกมาบอกว่า ณ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องตัดสินใจนะ Time to decide นะคะ เกี่ยวข้องกับรูปแบบการตัดสินใจ การเลือกเส้นทางชีวิต การเลือกคู่อะไรอย่างนี้ขึ้นมาเด่นนะ ดังนั้นถึงเวลาที่คุณต้องมีการตัดสินใจ แล้วให้ทำตามความปรารถนาของหัวใจของตัวเรานะ ว้าวมากๆนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นพลังของการเขียนการสื่อสารนั่นเองนะคะ การสื่อสารเนี่ยจะเป็นพลังงานที่เด่นของชาวราศีมีนช่วงเดือนมิถุนาคือ อะไรที่คุณมีการเขียนส่งต่อสื่อสารกับผู้คนด้วยพลังงานบวกนะคะ เหมือนจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ สร้างพลังงานบวกเยียวยาผู้คนหรือว่า ทำให้คนรอบๆตัวคุณเนี่ย มีความแฮปปี้สดใสหรือการส่งต่อพลังงานบวกให้ผู้คนอะไรเงี้ยจะดีมากๆนะคะ พลังงานเด่นมากนะช่วงมิถุนา ว้าวเลยนะ ผู้อ่านก็ขอส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ